Banana.
เป็นจังได
เป็นจังได
เป็นจังไดก็
อีไล
Speak English, speak English.
Oh yeah.
English English English.
Yeah, ที่โพเลือกเพลง Slowly in the Dark.
อ๋อเป็นบอเดี๋ยวจะแปลให้นะเธอพูดเดี๋ยวฉันจะเป็นล่ามให้
โอเค
เดี๋ยวเราต้องแหวกให้ชีหน่อย
เอามา
ที่ไอเลือกเพลง Slowly Dancing in the Dark.
ที่ฝ้ายเลือกเพลงเต้นในความมืด
ฉันเรียนภาษาไทยมา2 ปีฉันได้แค่นี้แหละ
ก็เพราะว่า
Because of
พูด โอเคก็ที่เลือก
ภาษาแปลให้หน่อย
เอามา
เดินคือวันนี้เด้
ในวันนี้นะคะ
ในวันนี้ในวันนี้
ก็มาเมืองไทยนั่นเด้แล้วก็มีผู้คนมากมายสนุกกันไหมอ๋อ
เฮ้ยยังไม่ได้แปลวันนี้เดี๋ยวฟังไม่ออกเดี๋ยวฟังไม่ออก
พูดเกาหลี
เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาโชว์เขาปวดฉี่มากเขาแบบตื่นเต้นมากเขาแบบอั้นไม่อยู่เสียงเขาก็เลยพีคมากทุกคนชอบกันไหมคะ
네. 감사합니다.
감사합니다.
ไม่มีใครห้ามหน่อยเหรอ 네ห้ามกันหน่อยดิ
พูดไทยได้ไหมคะ
พูดไทยได้ค่ะพูดไทยได้โอ้ไม่พูดตั้งนานไม่พูดตั้งนานแล้วภาษาไทย